ยังคงปิดปากเงียบท่าทีเรียบเฉยแล้วก็เบื้องต้นตำรวจใช้คำว่าร่วมมือน้อยนะคะให้ความร่วมมือน้อยตำรวจคุมตัวดาวหรือว่านางสาวปินทิราค่ะซึ่งเป็นพี่สาวของเดือนภรรยาทนายตั้มไปฝากขังที่ศาลอาญาหลังถูกจับกุมตามหมายจับศาลอาญาข้อหาร่วมกันฟอกเงินแล้วก็สมคบตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อฟอกเงินหลังมีหลักฐานเพียงพอว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกงเงินจำนวน39ล้านบาทของเจ๊อ้อยเจ้าตัวยังคงปิดปากเงียบท่าทีเรียบเฉยเบื้องต้นให้ความร่วมมือน้อยโดยระบุบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงิน39ล้านที่สุดแล้วศาลอาญาให้ประกันตัวดาวค่ะกำหนดหลักทรัพย์วงเงินประกัน1ล้านบาทมีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาล ดาวเดินทางกลับในทันทีนะคะหลังจากที่ศาลให้ประกันตัวไม่ปรากฏตัวต่อสื่อมวลชนที่รอทำข่าวอยู่ที่ศาลอาญา ในขณะที่ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าดาวยังไม่ให้ความร่วมมือในการให้ปากคำในขณะที่อีกคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องคดีนี้ก็คือนายเล็กนายเล็กคืออดีตคนขับรถของทนายตั้มตอนนี้ยังเป็นเพียงแค่พยานค่ะยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาแต่อย่างใด
ปากคำเมื่อคืนนี้ตัวดาวเขาให้การว่ายังไงบ้าง
รับทราบว่ายังให้ความร่วมมือน้อยมากครับ
เป็นประโยชน์ต่อคดี
ก็จะเป็นหรือไม่ในส่วนพยานหลักฐานที่ตำรวจเรามีเพียงพออยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าก็เป็นการให้โอกาสในส่วนของจะพิสูจน์ความถูกหรือความผิดของผู้ต้องหาครับ
อย่างในเล็กคนขับรถอดีตคนขับรถของทนายตั้มเนี่ยเขาเป็นพยานหรือถูกออกแจ้งข้อหาด้วย
ก็ในชั้นนี้ยังเป็นพยานอยู่ครับ
มันเป็นพยาน
ครับ
ในขณะที่พฤติการของนางสาวดาวเนี่ยวันนี้ท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมั่นใจบอกว่าสามารถเอาผิดดาวได้นะคะเพราะว่าพบหลักฐานแน่นทำหน้าที่เป็นคนรับมอบหมายให้ไปรับเงินสดก่อนจะแบ่งเงินให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องส่วนรายละเอียดท่านบอกยังเปิดเผยไม่ได้เพราะทุกอย่างอยู่ในสำนวนค่ะ
ผมพูดถึงรายละเอียดมากไม่ได้ แต่ว่าก็มีพยานหลักฐานแน่นแล้วกันนะครับ ในเรื่องของเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการรับเงินอะไรต่างๆนะครับ
ส่วนตัวของคุณดาวเองนี่เขาทำหน้าที่อะไรครับท่านที่โดนออกหมายจับตอนแรกเห็นเป็นแค่พยานนะครับท่านครับ
ก็ประมาณอย่างผมว่าคงทราบกันแล้วก็เป็นเรื่องของการรับเงินนะครับ มาแบ่งกัน นะครับ รับเป็นเงินสด ก็เรียกว่าได้รับมอบหมายให้ไปรับเงิน แล้วก็แจกเงินให้กับคนที่เกี่ยวข้อง
คดีทนายตั้มนี่ต้องตามกันต่อเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมจำได้ไหมทนายสายหยุดที่สุดแล้วก็ถอนตัวจากการเป็นทนายความของทนายตั้มทีนี้ทุกสายตาก็ไปจับจ้องต่อว่าใครจะมารับหน้าที่แทนหนึ่งในนั้นที่ผู้คนเดากันไปทายกันไปก็คือทนายเดชาค่ะวันนี้นักข่าวได้คุยกับทนายเดชายืนยันเหมือนเดิมนะคะไม่รับเป็นทนายความให้เพราะรู้ว่าทนายตั้มเขามีทีมงานอยู่แล้วส่วนอนาคตจะเป็นยังไงทนายเดชาบอกก็ยังตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะคดีนี้เดี๋ยวยังต้องจับตาดูกันต่อนะคะว่าสุดท้ายแล้ว เจ้าหน้าที่จะออกหมายจับใครอีกหรือไม่ แล้วก็พนักงานสอบสวนจะสรุปสำนวนแล้วก็ส่งอัยการเมื่อไหร่ยังคงต้องตามกันต่อ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ